สวัสดีครับเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วงปิดเทอมนี้ นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณครูสาธิตวีสมนะครับซึ่งจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับทักษะของการว่ายน้ำขั้นพื้นฐานแบบง่ายๆนะครับโดยการฝึกทักษะของการลอยตัวซึ่งเราจะมีทักษะการลอยตัวอยู่ทั้งหมดห้าทักษะนะครับทักษะที่หนึ่งคือทักษะการลอยตัวท่าปลาดาวคว่ำ ทักษะที่สองคือทักษะการลอยตัวท่าปลาดาวหงาย ทักษะที่สามคือทักษะการลอยตัวท่าแมงกะพรุน ทักษะที่สี่คือทักษะการลอยตัวท่าจรวดหรือที่เรียกว่าการ streamline ทักษะที่ห้า คือทักษะของการลอยตัวท่าลูกหมาตกน้ำ นะครับทั้งห้าทักษะนี้ เป็นทักษะที่ สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนของวิชาว่ายน้ำและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย รับชมกันเลยครับ ครับสำหรับทักษะที่หนึ่งคือทักษะของการลอยตัวท่าปลาดาวคว่ำ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการลอยตัวท่าปลาดาวคว่ำเราต้องมีการอบอุ่นร่างกายหรือการ warm up ก่อนที่เราจะฝึกนะครับดังต่อไปนี้นะครับ เท้าสิครับเตะเท้า พอครับทั้งหมดนอนคว่ำนอนคว่ำลงไป เหยียดขาให้ตึงนะครับเหยียดขาให้ตึง เหยียดแขนไปข้างหน้าครับก้มหน้าลงเตะเท้าเบาๆเริ่มครับ พอครับ ลงไปยืนในน้ำครับหันหน้ามาหาคุณครู เอามือจับเอว ให้ดำน้ำเป่าลมห้าครั้งแบบต่อเนื่อง เริ่มครับ ต่อไปให้นักเรียนกลับหลังหันเอามือจับขอบสระ ให้ดำน้ำกั้นลมหายใจนับหนึ่งถึงสิบอันนี้เป็นทักษะของการฝึกการดำน้ำกั้นลมหายใจเพื่อที่จะใช้ในการฝึกการลอยตัวในท่าปลาดาวคว่ำนะครับเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับหลังจากเรากั้นลมหายใจได้แล้ว ทักษะต่อไป ครับทักษะการลอยตัวท่าปลาดาวคว่ำนะครับการฝึกเบื้องต้น เราจะต้องใช้วิธีการจับขอบสระก่อนอย่าเพิ่งกบปล่อยจากมือจากขอบสระนะครับอ้าวเริ่มครับ ก้มปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมากครับนะครับหันหน้ามานี้ครับสำหรับทักษะนี้เมื่อเราสามารถปฏิบัติได้คล่องแล้วต่อไปเราจะฝึกทักษะการลอยตัวปลาดาวคว่ำโดยไม่ต้องจับขอบสระและตัวเปล่านะครับโดยกั้นลมหายใจนับหนึ่งถึงสิบอ่าตั้งแขนครับ พร้อมครับเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับเมื่อครบท่าปลาดาวคว่ำเสร็จแล้วเมื่อครบสิบนักเรียนจะต้องเป่าลมแล้วถึงจะหยุดยืนนะครับ ครับสำหรับทักษะที่หนึ่ง เราจะมาเรียนเกี่ยวกับทักษะของการลอยตัวในเรื่องของปลาดาวคว่ำทักษะการลอยตัวปลาดาวคว่ำจะมีดังต่อไปนี้นะครับอันดับที่หนึ่งคือให้นักเรียนลงน้ำยืนที่สระ หลังจากนั้น ให้นักเรียน กลับหลังหัน การฝึกขั้นแรก ถ้ายังไม่คล่องหรือยังไม่เป็นให้นักเรียนฝึกจับขอบสระก่อนนะครับในการฝึกท่าปลาดาวคว่ำและดำและกั้นลมหายใจนะครับเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับนี่คือทักษะการลอยตัวท่าปลาดาวคว่ำในขั้นแรกนะครับเมื่อนักเรียนสามารถลอยตัวปลาดาวคว่ำได้ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการลอยตัวปลาดาวคว่ำตัวเปล่าครับทั้งหมดกลับหลังหัน พร้อมครับเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับหลังหันครับ อ่ะนี่นะครับคือการลอยตัวท่าปลาดาวคว่ำเป็นทักษะที่หนึ่งครับสำหรับทักษะที่สองคือทักษะของการลอยตัวท่าปลาดาวหงายนะครับเทคนิคง่ายๆคือให้เราเงยหน้ายืดอกแล้วกางแขนกางขาออกให้ตึงไม่มีการเกร็งตัวนะครับชมเลยครับ อ้าวเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอครับ นะครับ อันนี้คือทักษะของการลอยตัวท่าปลาดาวหงายซึ่งเทคนิคง่ายๆก็คือเงยหน้ายืดอกตัวเราก็จะสามารถที่จะลอยน้ำได้เป็นระยะเวลานานๆครับผม สำหรับทักษะที่สามคือทักษะของการลอยตัวท่าแมงกะพรุน ทักษะของการลอยตัวท่าแมงกะพรุนคือให้นักเรียนเอามือกอดเข่าดึงหน้าอกดึงเข่าให้ติดหน้าอกก้มหน้าลงให้มากที่สุดและปล่อยตัวลอย ดูเลยครับ พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ อันนี้คือทักษะของการลอยตัวท่าแมงกะพรุน ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานของการลอยตัวอีกท่าหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนกอดเข่าปล่อยตัวลอยโดยไม่มีการเกร็งตัว เมื่อนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วให้นักเรียนหยุดยืนในท่าปกติครับ ครับสำหรับทักษะที่สี่คือทักษะของการลอยตัวท่าจรวด หรือที่เรียกว่าการลอยตัวท่า streamline เป็นทักษะของการ ว่ายน้ำท่าพื้นฐานของท่าฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เตรียมตัว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขออีกครั้งหนึ่งครับชูมือ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับสำหรับทักษะนี้คือทักษะของการลอยตัวท่าจรวด ซึ่งเราจะไม่ใช้ในการเตะเท้าครับสำหรับทักษะนี้ให้นักเรียนยืนเอาแขนไว้หลังหู เท้าชิด แขนชิด และพุ่งตัวปล่อยตัวลอย ดังนี้ครับ ครับสำหรับทักษะนี้เป็นทักษะของการลอยตัวท่าลูกหมาตกน้ำเป็นทักษะการลอยตัวของทักษะที่ห้าซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญอย่างมาก นักเรียนจะต้องสามารถลอยตัวท่าลูกหมาตกน้ำได้ในระยะหนึ่งโดยที่เท้าไม่ถึงพื้นและสามารถปฏิบัติในสระใหญ่ ครับรับชมเลยครับ ในการลอยตัวท่าลูกหมาตกน้ำให้นักเรียนทำท่าลักษณะเหมือนสุนัข เงยหน้ามองหลังคา ทำตัวให้ขนานกับน้ำ แล้วพุ่งตัวออกไปเงยหน้ายืดอกเตะเท้าเริ่ม เตรียมตัว เริ่ม ช้าๆครับ ทักษะที่หนึ่งปลาดาวคว่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทักษะที่สองท่าปลาดาวหงาย เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทักษะที่สามการลอยตัวท่าแมงกะพรุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทักษะที่สี่ การลอยตัวท่าจรวดหรือท่า streamline เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทักษะที่ห้าทักษะการลอยตัวท่า ลูกหมาตกน้ำ เริ่ม เริ่ม ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ได้ทำเสร็จสิ้นลงแล้วเป็นคลิปวิดีโอสำหรับการฝึกทักษะของการลอยตัวในการว่ายน้ำขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเด็กๆและน้องๆที่อยู่ทางบ้านคงสามารถที่จะนำไปฝึกได้และสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเด็กๆที่มาช่วยในการฝึกและในการถ่ายทำคลิปนี้ ได้สำเร็จขอบคุณมากครับ